คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะไปตามแนวทางของเซียนกทมนะครับนะงวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะครับก็ขอโทษขออภัยให้ด้วยเด้อนะครับขอโทษขออภัย FC หลายๆนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อนะครับเนาะทางคลิปสั้นคลิป short นะครับที่ลงไปนะครับเนาะสำหรับแนวทางของเซียนกทมนะครับเนาะสำหรับฮานอยของเซียนกทมนะครับก็เข้าตลอดนะครับวันนี้ก็ลงไปให้ที่เรียบร้อยแล้วเด้อวันนี้วันเสาร์นะครับเนาะเซียนกทมก็ลงไปให้แล้วนะครับนะไปติดตามไปดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนอยเฉพาะกิจ นอยกาชาดนะครับพิเศษนะปกติแล้วก็ VIP นะครับเนาะ5นอยนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปนะครับวันนี้ก็ลงไปให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะตอนนี้ก็มาตามหวยลาวพัฒนาวันที่ 11นะครับวันจันทร์นี้กัน นะครับสำหรับแนวทางของเซียนกทมนะครับเนาะก็ขอโทษขออภัยด้วยงวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับเนาะ วันนี้ก็จับเด่นนะครับ506นะครับให้เด่น506นะครับจับคู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับจับคู่ก่อน นะครับ53 54 59แล้วก็56นะครับ02 09 00แล้วก็06นะครับ68 64 69แล้วก็16นะครับเนาะ นะครับถ้าชอบตามที่แอดจับไปให้ก็ ที่เซียนกันจับไปให้ก็ตามไปนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะเหมือนเดิมนะครับเนาะ เหมือนเดิมนะครับกดฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปดีๆคลิปเด่นๆนะครับวันนี้ก็ถือว่าลงไวนะครับปกติเราจะลงวันหวยออก <laughs> วันนี้ตามมาไวก็ได้ลงไวนะครับเนาะแล้วก็มีเวลาด้วยนะครับเนาะมีเวลาด้วยนะครับก็มีเวลามาลงให้นะครับนะเดี๋ยวก็จะลงให้ทั้งคลิปสั้นและคลิปยาวนะครับ FC นะครับเนาะก็ชอบก็จัดไปนะครับเนาะขัดก็ผ่านนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับเนาะว่าเซียนกทมนะครับจะวงกลมให้ตัวไหนกันบ้างนะครับเนาะนะเพื่อไม่เสียเวลานะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะวันจันทร์นี้เราจะได้เฮงๆปังๆไปด้วยกันอ่ะไปดูกันดีกว่า ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับมา เราก็ไปกันต่อเลยนะครับสำหรับแนวทางนะครับลาวพัฒนา นะครับแนวทางลาวพัฒนานะครับเซียนกทมนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับเนาะเซียนกทมหลุดนะครับอ่ะงวดนี้วันที่11เดือน11นะครับ67นะครับวันจันทร์นี้นะครับวันจันทร์นี้นะครับก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มีเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับเนาะขอให้มีโชคมีลาภกันนะครับให้เด่น506นะครับ เด่น506นะครับสำหรับ แนวทางนะครับเนาะของเซียนกทมนะครับ งวดวันจันทร์นี้นะครับเนาะก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีก็ให้มีผู้ปกครองนะครับเนาะให้คำแนะนำนะครับให้คำแนะนำนะครับลูกหลานนะครับเนาะนะวันนี้ก็แอดจำนอง พาม่วนนะครับก็จะมีแนวทางนะครับลาวพัฒนาเซียนกทมนะครับมาฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะครับนะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเหมือนเดิมนะครับเนาะนะเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีตัวไหนกันบ้างเนาะนะครับสำหรับ แนวทางของเซียนกทมงวดนี้มาแก้มือนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับเนาะ เอาเซียนกทมนะครับ560นะครับ ก็มีนะครับ53 54นะครับ59 56 02 09 00 06นะครับ6 68 64 69 16นะครับ FC ครับก็ใช้วิจารณญาณนะครับเนาะ แนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับวันที่11เดือน11นะครับ ของเซียนกทมนะครับ ปล่อย แล้วนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับเนาะ ครับวันนี้วันเสาร์เลย FC นะครับเนาะลาวพัฒนาก็ไปออกวันจันทร์ นะครับวันจันทร์ที่11นะครับ เดือน11นะครับ67นะครับเนาะก็ FC ทุกคนทุกท่านนะครับก็มีเป็นแนวทางนะครับมี53 54 59 56 02 09 00 06 68 64 69 66นะครับนะ ก็ใช้วิจารณญาณกันละกันนะครับเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะชอบก็จัดไปนะครับ ถ้า FC ไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะผ่านไปก่อน ก็ นี่ครับเน้นนะครับไปที่59 02 00 นะครับ 69 64 68 นะครับเนาะ มันสามารถออกได้หมดทุกตัวเด้อ FC นะครับ ตัวที่ไม่ได้วงกลมก็ออกได้นะครับเนาะ ตัวที่วงกลมคือตัวที่ทางเซียนกทมเพิ่นชอบเด้อนะครับ FC เซียนกทมเพิ่นชอบนะครับ ที่เพิ่นวงกลมไว้นะครับเนาะ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกได้เบิดนะครับเนาะ ไม่ว่าจะตัววงกลมหรือไม่ได้วงกลมนะครับเนาะ นะครับ มันก็ออกได้ทั้งนั้นนะครับ เนาะ ขอแต่ว่าสูตรไม่ผิดนะครับเนาะ นะครับ แนวทางนะครับ ลาวพัฒนานะครับ เซียนกทม 11 ตัว 11 เดือน 11 67 เด่น 506 จับคู่ก็มี 53 54 59 56 02 09 00 06 68 64 69 16 นะครับ วงกลมไปที่ 59 02 00 68 64 แล้วก็ 69 นะครับ FC นะครับเนาะ ตัวที่เซียนนะครับกทมนะครับ เพิ่นวงกลมไว้นะครับเนาะ ตัวที่เพิ่นชอบนะครับ ตัวที่เซียนชอบนะครับนี่ นะครับ นี่ฮะนี่ครับ ตัวที่เซียนชอบ นะครับ ถ้า FC ไม่ชอบนะครับ FC ชอบตัวที่ไม่ได้วงกลมก็จัดไปนะครับเนาะ หรือว่า FC มีตัวดีตัวเด่นก็มาจับใส่กับตัวเลขเลขเด่นนะครับเนาะ เลขเด่นของเซียนกทม นะครับเนาะ ก็จะน้อยชุดนะครับเนาะ ถ้าเกิด FC ได้มาหนึ่งตัวนะครับ นะหนึ่งตัวแม่นๆนะครับเนาะ ก็มาจับใส่เลยนี่ครับเนาะ <coughs> เราจะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ FC นี่นะครับ จับใส่ 506 ได้เลยนะครับเนาะ FC ทุกคนทุกท่านนะ ก็ตัวที่ 59 02 00 68 64 69 นะครับ เป็นตัวที่เซียนนะครับกทมเพิ่นชอบนะครับเนาะนะชอบตามเซียนก็จัดไปนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ เพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆของช่องแอดจำนองพาม่วนนะครับ วันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะโชคดีมีชัยกันนะครับ2 ทุ่มครึ่งนะครับ วันจันทร์นี้นะครับเนาะขอให้รวยขอให้รวยกันทุกคนเด้อนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ วันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับ กันทุกคนเด้อนะครับ สวัสดีครับ